สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะครับ ก่อนอื่นผมก็ขอแนะนำตัวก่อนนะครับ ผมชื่อนายสุรเดชเห็นหมันนะครับ ก็วันนี้ จะมารีวิวการจองตั๋วเครื่องบินผ่านแอปพลิเคชันให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ขอเสนอแอปพลิเคชันของสายการบินไทย Lion Air นะครับ ซึ่งไอคอนของมันนะครับ ก็จะเป็นรูปสิงโตสีแดงนะครับ คืออันนี้ครับ อ่าเมื่อเราโหลดลงสมาร์ทโฟนของเราแล้วนะครับ เราก็กดไอคอนของมันไปนะครับ อ่า นี่คือหน้าแรกของแอปนะครับ จากนั้น เราก็ ไปที่ค้นหาเที่ยวบินครับ ค้นหาเที่ยวบินครับ จากนั้น เลือกเที่ยวครับ ของผมเลือกเป็นเที่ยวเดียวครับ จากนั้นเมืองต้นทางครับ ผมจะเดินทางจากกรุงเทพนะครับ ไปที่ หาดใหญ่ นะครับ ในวันที่เลือกวันที่ได้เลยครับ ผมเลือกเป็นวันที่ ยี่สิบเก้า จำนวนผู้โดยสารนะครับ เลือกได้ เจ็ดคนเป็น เจ็ด เจ็ดคนเป็นมากสุดนะครับ แต่วันนี้ผมเดินทางคนเดียวครับ เลยเลือกเป็นหนึ่งคน จากนั้นเลือกสกุลเงินครับ เป็นบาทนะครับ จากนั้นทำการค้นหาเที่ยวบินครับ อ่าค้นหาเที่ยวบินครับ จะมีราคาที่แตกต่างกันนะครับ ซึ่งเพื่อนๆสามารถเลือกราคาที่เพื่อนๆถูกใจได้เลยครับ ซึ่งในนี้นะครับ รายละเอียดก็จะกำหนดไฟล์บินนะครับ ว่าเราบินตอนไหนแล้วก็ไปถึง ไปถึง สนามบินปลายทางตอนไหนนะครับ ผมเลือกเป็นไฟล์ตอน เจ็ดโมงสี่สิบห้านะครับ อ่า มันก็มันก็จะขึ้นราคาด้านราคา อ่า มันจะก็จะขึ้นข้อมูลด้านราคามาให้เรานะครับ เป็นราคารวม พันหกร้อย นะครับ พันหกร้อย เพราะอะไรครับ เพราะมันมีประกันค่าเดินทางครับ ถ้าหากเราไม่สนใจเราก็จะมาติ๊กที่ตรงนี้ครับ ไม่ นะครับ อ่า เรา เมื่อเราติ๊กเห็นไหมครับ ราคาก็จะลดเลยครับ จากนั้นเราก็คลิกที่ทั่ว อ่า ต่อไปครับ แล้วก็เราก็จะมากรอกข้อมูลผู้โดยสารนะครับ ซึ่งข้อมูลนี้สำคัญมากเลยนะครับ เพราะเป็นข้อมูลที่เขาจะใช้ติดต่อเรากลับนะครับ แต่ถ้าหากเป็นสมาชิกเหมือนผมอยู่แล้วนะครับ เราก็กดข้อมูลของเราครับ อ่า ข้อมูลทั้งหมดก็จะลิสต์ขึ้นมานะครับ ก็จะประหยัดเวลาให้เราได้ในระดับหนึ่งนะครับ จากนั้นกดดำเนินการต่อครับ อ่า นี่ครับ อ่าจากนั้นจะเป็นการชำระเงินนะครับ ซึ่งมีให้เลือก อ่า direct debit นะครับ counter call center อ่าแล้วก็ เอ ที เอ็ม แล้วก็ credit card นะครับ ผมเลือกเป็นชำระเงินผ่าน เอ ที เอ็ม นะครับ อ่าก็จะมีธนาคารให้เลือกนะครับ มีไทยพาณิชย์ กรุงไทย กสิกรไทย กรุงศรี แล้วก็บางกอกแบงค์นะครับ ผมเลือกเป็นกรุงไทยครับ อ่าเลือกเป็นกรุงไทยนะครับ จากนั้นเราก็ทำการชำระยอดเงินครับ ปั๊บนี่นะครับ จะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ จากนั้น เพื่อนๆก็จะต้องกดยืนยันไปก่อนนะครับ แล้วก็ทางระบบของสายการบินก็จะ list ข้อมูลให้เพื่อนๆนะครับ และส่งเป็น Booking ผ่านข้อมูลที่เราได้กรอกไปก่อนหน้านี้นะครับ แต่วันนี้ผมมาเป็นแค่รีวิวให้เฉยๆนะครับ ก็ นี่คือการรีวิว นี่คือรีวิวการ จองตั๋วเครื่องบินเบื้องต้นที่สามารถทำได้ง่ายนะครับ เพียงแค่เพื่อนๆ อ่า เพียงปลายนิ้วสัมผัสเท่านั้นนะครับ ก็วันนี้ขอจบการรีวิวเพียงแค่นี้นะครับ ขอยังไงก็สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาชมวิดีโอของผมครับ ขอบคุณครับ